นะฮะจำได้เลยวันศุกร์ที่ สิบสาม เมษายน สองห้าสองสอง ที่ดารุณีนาถนาคคงซึ่งสอนอยู่ที่สตรีวิทยาก็ คงร่วมไปด้วยอยู่แล้วล่ะนะฮะหลังจากนั้นก็มี กิจกรรมอื่นๆซึ่ง อาจารย์อภัยและอาจารย์ดารุณีนาถเนี่ยได้ ให้เกียรตินะฮะ ช่วยกัน จัด รายการพื้นบ้านสัญจรอันเนี้ยสำคัญมาก ได้ไปพบปะพ่อเพลงแม่เพลงพาคนต่างๆที่สนใจนะฮะ ไปพบ ไปฟังเพลงพื้นบ้านเริ่มตั้งแต่โพหักบ้านเกิดของอาจารย์ อภัยครับ แล้วก็ก็ไปสุพรรณบุรีนะฮะและไปอีกหลายที่น่าจะประมาณสักสิบครั้งฮะ เพราะฉะนั้นความคุ้นเคยความผูกพันกันระหว่าง อาจารย์อภัยนาคคง กับครอบครัวซึ่งติดตามไปด้วยแล้วก็ พ่อเพลงแม่เพลงเนี่ยก็เรียกว่าแนบแน่นไม่น้อยเลย
แม่บัวผัน
ครับกรณีแม่บัวผันซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติ ที่สุพรรณบุรีเป็นคนวิเศษชัยชาญนะฮะ นั่นก็ มีงานมีการอะไรก็ได้ถึงกันเสมอ เรื่องเหล่านี้นะฮะ คงจะได้ไปเขียนถึงกันในหนังสือถ้าหากว่ามีการจัดทำอาจารย์อานันต์คงได้ทำ
เออจะจะขออนุญาตเพลง จะเอาไปลงหนังสือด้วยค่ะ
อนุญาตอยู่แล้วนะฮะพี่ขวัญและ
คือเวลาใครใครช่วยทำบุญมาเนี่ย
อาจารย์บัวผัน
เออเราเราพิมพ์หนังสือไม่ทัน อันนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้เราได้พบคนดีแล้วก็สมสมบัติอันมีค่าของชาติคือพ่อเพลงแม่เพลงค่ะ เลยขออนุญาตเอ่อเอาไปลงพิมพ์ด้วยนะคะ
คงไม่มีใครขัดข้องอยู่แล้วนะฮะอาจารย์บัวผันในฐานะจากหอการค้าไทยเนี่ยซึ่งสนับสนุนเรื่องเพลง ประกวดเพลงพื้นบ้านมาตั้ง ตั้งแต่ปีอะไรสองห้าสี่ศูนย์ สี่เจ็ด ก็มีการตัดสินแล้วก็ทำให้เกิดนักร้องเพลงพื้นบ้านเนี่ยเกิดขึ้นมากมายน้องๆที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยก็มาจากการปลูกฝังของอาจารย์บัวผันมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยต้องยกเครดิตให้อาจารย์บัวผันด้วยนะฮะก็คง นะเรามาช่วยกันมาพบกันด้วยความเคารพ รักอาจารย์อภัยนาคคง แล้วก็หวังว่าหนังสืองานพระราชทานเพลิงศพคงติดตามกันต่อไปในอนาคต
ดิฉันใฝ่ฝันว่าจะต้องเป็นมรดกโลกสักวัน
ครับนะครับ
ซึ่งชาติอื่นก็ไม่ทำอย่างนี้
ผมเองก็ได้ถ่ายภาพโพหักบ้านเกิดอาจารย์อภัยไว้
เราต้องขอบคุณอาจารย์อเนกยอมหนุ่มๆน้อยๆเนี่ยยอมลุยไป
เยอะเลย ฮะ ครับ ขอบพระคุณครับนมัสการครับ
ขอบพระคุณครับ